มา มาเจอกันอีกหนึ่งคันมานะ <laughs> ถ่ายกันแบบโอ้มึนไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> มึนไปหมดแล้วนะครับผมโอเคนะ กดไลค์กดแชร์เหมือนเช่นเดิมนะครับกดไลค์กดแชร์เหมือนเช่นเช่นเดิมนะครับ Bike Nice Shop นะยินดีให้บริการนะครับผมเข้าใหม่หนึ่งคันอ่ะคันนี้ก็ใครหา อาร์ สาม โคตรนิยมนะฮะ หาก็ยากนะสภาพดีแล้วก็โคตรนิยมด้วยนะครับผมสามร้อยซีซีเนี่ย อาร์ สาม นะครับคันนี้นะฮะ ก็จะเป็น Yamaha R สาม นะครับผมลาย MotoGP นะครับผมจดปี สองพันยี่สิบ เลยนะคศสิบเก้าจุดยี่สิบ เลยนะครับลาย MotoGP ลายเนี้ยลายเนี้ยมาจากโรงงานเลยนะครับมาจากโรงงานคันนี้ก็ เอ่อหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับผมก็โอ้โหมือหนึ่งมาสองแสนนะครับประหยัดไปแปดเอ่อแปดหมื่นอ่ะแปดหมื่นกว่าบาทนะครับผมคันนี้ใช้เงินออกรถแค่ หกพันสองร้อย กว่าบาทนะหกพันสองร้อย กว่าบาทแล้วก็เอ่อผ่อนนะครับห้าปีอยู่ สองพันแปดร้อย นะครับผมสี่ปีอยู่ สามพันสองร้อย นะครับประมาณนี้ สองพัน สามพันสองร้อย นิดๆนะครับ สองพันแปดร้อย นิดๆนะครับผมอยากผ่อนสามปีก็ สี่พัน นะฮะ สี่พัน ดาวก็ไม่แพงนะ หกพัน กว่าบาทนะครับผมอ่ะลองมาดูที่ Bike Nice Shop ได้นะครับผมมา มาดูรอบคันคันนี้มีของแต่งมากเล็กน้อยนะอ่ะของแต่งอุดกระจกนะครับปิรินยาแต่งมานะครับผมยางเป็นยางเดิมจากโรงงานคันนี้เป็นรถของผู้หญิงใช้รถมือเดียวนะรถครับอ่ะ กาดหม้อน้ำแต่งมานะครับตรงรุ่นนะครับท่อฟูนะท่อฟูนะปลายโยชิมุระนะครับผม สวยๆนะ เออสวยๆนะครับผมนี่เครื่องเครื่องอะไรก็สวยๆนะครับสวยๆเลยนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมนี่โซ่สเตอร์เป็นโซ่สเตอร์เดิมจากโรงงานนะยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับเพราะเลขไมล์อยู่แค่เท่าไหร่หมื่นเจ็ดเองนะครับผม มา เบาะสวยๆนะครับผม ครอบถัง Kevlar แต่งมานะครับ Kevlar แต่งมา ก้านเบรกก้านคลัตช์ ปรับระดับได้แต่งมานะครับผมกันสะบัดใส่มาด้วยนะครับปรับได้หนืดใส่มาด้วยนะครับผมมามีอะไรอีกนะ มา ท้ายสั้นนกฮูกนะครับของดีนะครับนกฮูกแต่งมาด้วยนะครับผมไฟเลี้ยวในตัว ท้ายสั้นนะครับเอ่อท้ายสั้นแต่งมาไฟท้ายไฟเลี้ยวในตัวแต่งมานะครับผมมา ยางเป็นยางเดิมจากโรงงานยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับผ้าบงผ้าเบรกจานเบรกเต็มนะครับแทบไม่สึกเลยนะแทบไม่สึกเลยนะครับผม ท่อฟูนะฟูทั้งเส้นเลยนะครับเนี่ยนะฟูทั้งเส้นเลยนะครับปลายโยชิมุระปลายใหญ่อย่างเงี้ยเสียงเพราะมากนะผมชอบเสียงเพราะมากเครื่องสวยๆนะ เครื่องสวยๆรถไม่ล้มไม่ชนไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผมก็สภาพโดยรวมเนี่ยถือว่าสวยไหมก็สวยนะครับสวยเลยนะครับผมว่าสวยเลยนะประมาณนี้นะครับผม มา ข้างหน้าเป็นไง ไฟลงไฟก็สวยๆนะครับสติ๊กเกอร์พวกลายมอนสเตอร์นี่แต่งมาจากโรงงานนะจานวงจานเบรกก็เต็มฮะพะวงพระเบรกก็เต็มฮะใช้ยาวๆยางหน้าก็ยางเดิมจากโรงงาน ไฟเลี้ยวหน้าแต่งมาปกติมันจะยืดออกมานะครับ <laughs> แต่งมาด้วยนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ถังธงสวยๆนะครับเป็นยามาฮ่านะนี่นะครับมอนสเตอร์จาก Yamaha Factory โรงงาน Yamaha เลยนะครับผมเรามากุญแจสองดอกครบนะกุญแจสองดอกนะครับโค้ดของ Yamaha ยังอยู่เห็นไหมโค้ด Yamaha ยังอยู่นะครับกุญแจสองดอกครบเลยเรามาดูเลขไมล์ เดิมทั้งคันไม่เดิมทั้งคันดิโซ่เดิมยางเดิมเนี่ยเลขไมล์เท่าไหร่ เห็นไหมหมื่นเจ็ดนะครับเลขไมล์หมื่นเจ็ดของแต่งพอมีนะเรามาสตาร์ทเครื่องกันมา ท่อฟูปลายโยชิมุระปลายใหญ่ เพาะแล้วนะครับ เพาะแล้วนะ มา เพาะเลยนะเรามาดูไฟเลี้ยวหลังหน่อย นี่นะไฟเลี้ยวได้ตัวเห็นไหมโอ้โหสวยอยู่นะเออสวยอยู่นะ ไฟเลี้ยวในตัวด้วย ระบบเครื่องระบบไฟซื้อรถจาก Bike Nice Shop ไม่ต้องห่วงหรอกครับนะผมเช็คให้หมดอะนะครับผม เช็คให้โคตรเยอะนะฮะ เช็คระบบเครื่องระบบไฟเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้พร้อมไส้กรองนะครับผมต่อพอภาษีให้ค่าจัดไฟแนนซ์ผมก็ออกให้บริการอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยไม่ได้ช็อปอะนะครับผมก็แบบนี้เลยนะทุกเคสก็เป็นอย่างนี้นะครับค่าจัด ค่าโอนเนี่ยหมื่นถึงหมื่นสามเนี่ยไม่ต้องออกนะไม่ได้ช็อปออกให้นะครับผม บางร้านเนี่ยเขามีค่าจัดด้วยนะ ไม่ผิดนะครับที่เขาเก็บค่าจัดประมาณหมื่นถึงหมื่นสามนะเพราะว่าทางร้านต้องจ่ายเองอยู่แล้วนะทางร้านต้องจ่ายเองอยู่แล้วมันก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าบริการนะครับก็ ไม่ช็อปเอาเอากำไรน้อยนะครับเอาตรง <laughs> กำไรน้อยนิดเน้นอันน้อยนิดนะครับแต่เน้น บริการนะเน้นคุณภาพนะใครที่ซื้อรถจากแม่ช็อปก็จะรู้ดีนะครับจะรู้ดีนะครับไม่ต้องมาดูรถก็ได้ดูคลิปนี้ก็จองมาได้เลยนะครับผมคันนี้ก็ใช้เงินออกรถก็ไม่เยอะนะ หกพัน กว่าบาทคือเงินออกรถเนี่ยเงินดาวนะครับ เงินดาวนะไม่ใช่แบบค่าจัดไฟแนนซ์นะเงินดาวนะครับผมแล้วก็เงินสดก็ไม่แพงด้วยนะครับเงินสดแค่หนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันบาทเองนะครับ ใครซื้อเงินสดลดไปอีก ห้าพัน นะครับใครซื้อเงินสดผมลดให้อีก ห้าพัน นะครับผมประมาณนี้เลยนะลดไปเลย ห้าพัน ทุกคันนะครับมาเลยมาเลยมาดูรถที่ที่ไมค์ช็อปแล้วมามาคุยกันนะครับ ห้าพัน ทุกคันนะลดเงินสดจากป้ายเลยนะครับจากราคาจริงเลยนะโอเคนะครับสนใจยังไงทักมา ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง เหมือนเช่นเดิมนะเหมือนเช่นเดิมนะครับผม add ไลน์เบอร์ผมได้เลยหรือใจร้อนก็โทรมาได้เลยนะครับผมโอเคนะมีอีกหลายคันไม่รู้ทันไหมเนี่ยแสงเริ่มหมดแล้วนะครับผมโอเคนะเจอกันคลิปหน้านะครับผม